ตัวชี้วัดย่อยที่ 9.3 การจัดซื้อจัดจ้าง O10 รายงานผลการจัดซื้อจัดจ้างหรือการจัดหาพัสดุประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 องค์ประกอบด้านข้อมูลประกอบด้วย แสดงผลการจัดซื้อจัดจ้างของสถานศึกษาในประเภทงบรายจ่าย หมวดงบลงทุนประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 ที่มีวงเงินสูงสุดอย่างน้อย1รายการ ที่มีรายละเอียดอย่างน้อยประกอบด้วย ดังนี้ 1. ชื่อรายการของงานที่ซื้อหรือจ้าง 2. วงเงินงบประมาณที่ได้รับจัดสรรบาท 3. แหล่งที่มาของงบประมาณ 4. สถานะ การจัดซื้อจัดจ้าง 5. วิธีการจัดซื้อจัดจ้าง 6. ราคากลางบาท 7. ราคาที่ตกลงซื้อหรือจ้างบาท 8. รายชื่อผู้ประกอบการที่ได้รับการคัดเลือก 9. เลขที่โครงการในระบบ EGP ตัวอย่างของ O10 เป็นแบบฟอร์ม ITA O10 ตามภาคผนวกก ที่จะแสดงรายงานการจัดซื้อจัดจ้างหรือการจัดหาพัสดุประจำปี 2567 แสดงไว้บนเว็บไซต์ของสถานศึกษา ซึ่งสามารถดาวน์โหลดได้จากคู่มือภาคผนวกก หมายเหตุ 1. ต้องเป็นข้อมูลการจัดซื้อจัดจ้างในปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 กรณีการจัดซื้อจัดจ้างที่ไม่ต้องดำเนินการระบบ EGP ตามหนังสือกรมบัญชีกลาง ด่วนที่สุดที่กค 0405.4/ว322 ลงวันที่ 24 สิงหาคม 2560 ให้แสดงให้เห็นว่า ไม่มีเลขที่โครงการในระบบ EGP พร้อมเหตุผลประกอบ โดยไม่มีการเว้นว่างข้อมูลไว้ 2. หน่วยงานต้องไม่มีการแก้ไข เปลี่ยนแปลงแบบฟอร์ม ITA O10 ตามภาคผนวกก 3. กรณีสถานศึกษาไม่ได้รับจัดสรรงบลงทุนในปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 ให้ระบุว่า ไม่ได้รับจัดสรรงบลงทุน ระดับคะแนน 100 คะแนน เปิดเผยข้อมูลครบถ้วนตามองค์ประกอบที่กำหนด และเป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่กำหนด และเผยแพร่ข้อมูลในรูปแบบไฟล์ Excel ที่กำหนด แบบฟอร์ม ITA O10 ตามภาคผนวกก 0 คะแนน เปิดเผยข้อมูลไม่ครบถ้วนตามองค์ประกอบที่กำหนด หรือไม่เป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดค่ะ